ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าเจอไก่ป่า
ดอกไม้ป่า ครับ
คนนี้เป็นยังไง
ดอกไม้ป่าคนนี้ก็พัฒนามากกว่าน้องๆเขาเพราะว่าเขามาก่อนแล้วก็
เออ ครับ
พื้นเพเขาเป็นมวยที่เก่งมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าร่างกายเขามีปัญหา
อ่า
นะครับ ร่างกายเขาคือเขา ผมทราบประวัติก็คือเขา ฝีเขาเป็นฝีที่หัวเข่า
ครับ
แล้วเขาไปให้หมอบ้านเป่าฝีนะครับแล้วก็ไปติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็เป็นถึงขั้นเป็นอัมพาตแล้วก็เป็นขาลีบ
อืม
ไปนะครับ แล้วก็พักฟื้นอยู่ประมาณ2 ปีปีกว่าๆนะครับกับ2 ปี แล้วมาอยู่กับผมเนี่ยก็ยังไม่แข็งแรง แต่ว่าเราก็รับเขา
แรกแรกมาสภาพไหนพี่
โอ้โห ขาลีบนะฮะพุงโลมาเลยพุงอ้วนตึ๊บเลย
อืม ตอนแรกคิดว่าจะสมัครงานเป็น อยู่หลังครัวใช่ไหม
<laughs> ผมยังงงเลยดอกไม้ป่าเลยเนี่ยมันเขาบอกว่ามวยเก่งจากใต้ผมก็ตกใจนะครับรับมาก็ตกใจ
อืม อืม
แต่ก็คุยกับน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าหนูวิ่งไม่ไหวหนูก็ไปวิ่งไปกับพี่เอ็กซ์เขาก่อนวิ่งไปกับพี่ปืนกลเขา
อืม
วิ่งได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ
โอ้พี่รับมาตั้งแต่สภาพแบบนั้นเลยเหรอ
ครับผม ก็บอกเขาว่าวิ่งได้เท่าไหร่เท่านั้น
เออ
นะครับแล้วปืนกลเขาก็ชมเขาบอกว่า คือน้องมันวิ่งได้ไม่มากแต่มันพยายามเขาพูดอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็พยายามมาก
เอามาขุนอยู่กี่เดือนครับถึงได้ชก
ประมาณ6 เดือน7 เดือนนะครับกว่าจะขึ้นชกไฟแรกคราวนี้ก็ร่างกายก็ดีขึ้นครับ
ก็ได้ชกไฟต์แรก ไฟต์แรกชกสายเพชรยินดีไหม
ใช่ครับชกเพชรยินดี
เจอใครจำได้ไหมพี่ไฟต์แรก
เจอกับขวางนะครับขวางกล้องธรณีมวยไทยชนะน็อกยก2หรือยก3เนี่ยประมาณ
เป็นยังไงบ้างพี่ ก็ถือว่าโอเค
ครับผม
สอบผ่าน
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูวันแรกที่เข้ามาในค่ายไม่ใช่เลย
โอ้ตกใจเลย
หนังคนละม้วนกันเลยใช่ไหมพี่แล้วก็ไฟต์ล่าสุดดูว่าอาวุธเยอะขึ้นไหม
<laughs> ครับ ครับ เยอะขึ้นมากเลยครับ เด็กคนนี้นะเราสอนอะไรเขาจะจำเขาไม่โต้ตอบไม่อะไรเยอะเขาพยักหน้าเขารับรู้แล้วเขากลับไปฝึกนะครับ
อ่า นี่คือการทำงานเป็นทีม
ครับ
ถ้าฉันพูดแล้วคุณไปด้วยมันก็ไปพร้อมกันเป็นคู่กันไป
ครับ ครับ
แข้งซ้ายหนัก
ครับ
หมัดซ้ายคม
ครับ
พื้นเด็กๆที่เป็นมวยปัดกำปั้นซ้ายอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับสิ่งที่เป็นจุดอ่อนนะครับวงในตรงนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นครับเมื่อก่อนนี้จับวงในนี่ ปืนกลเขาบอกว่าแขนเดียวก็ลงแล้ว
อ่า
ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ
เขาคงจากร่างกายเขาได้บำรุง ได้ฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับเขาก็ดีขึ้นครับ
ไฟต์ต่อไปดอกไม้ป่าเนี่ยเจอใครได้บ้างพี่ มีศักดิ์ศรีมีเพชรนิรันดร์
ครับ
แล้วก็มีใครคนนะพี่นัท โล่เงินพี่
ครับ
ในมุมพี่นะในความรู้สึกพี่นะอ่า
ก็ ครับในความรู้สึกของผมนะครับอยากให้เจอกับ ก็ค่อยๆจากไล่จาก
อืม
ทีละ step นะครับ
พี่ว่าใคร
ก็ถ้าเล็กหน่อยก็โล่เงินนะเล็กหน่อย
อืมแล้วช้อยที่สอง
นะครับลองมาก็เพชรนิรันดร์นะครับ
เพชรนิรันดร์แล้วช้อยที่สาม
แล้วก็ใหญ่สุดก็ศักดิ์ศรี
พี่รู้เปล่าว่าพี่สวนทางกัน
แหละครับ
ไก่ป่าอยาก ดอกไม้ป่าอยากเจอศักดิ์ศรีคนแรก
แหละครับ
แต่พี่อยากเจอ
โล่เงิน
เรื่องวนคนแรกเออเอาละ <laughs> สวนทางกันละ
<laughs> สวนทางกันแล้วลูกพี่ลูกน้อง